เวลาผ่านไปเร็วมากเพื่อนแชร์บทความนี้มาให้ผมทางโปรแกรมไลน์อ่านแล้วรู้สึกได้แง่คิดก็เลยนำมาเผยแพร่ที่นี่เป็นบทความสั้นๆเขียนไว้ประมาณว่า ปัจจุบันนี้คนเรามีอายุเฉลี่ยที่72 ปีถ้าใครมีอายุเลย60 ขึ้นไปแล้วจะมีชีวิตได้อีกประมาณ12 ปีนะครับถ้าไม่ตายเพราะสาเหตุอื่นซะก่อน อย่า ประมาทนะครับเวลาผ่านไปเร็วมากและเตรียมตัวให้พร้อมสิ่งที่ต้องคำนึงก็คือต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงเพราะชีวิตหลังเลข5นี่คือชีวิตขาลงความสวยความหล่อเป็นเรื่องรองสตองคือเรื่องหลักนะครับ ทำงานและเก็บเงินให้ได้หากตอนแก่ไม่มีเงินเกิดเจ็บป่วยเป็นโรคเรื้อรังจะตายก็ไม่ตายแล้วจะเอาเงินที่ไหนมารักษา ปลดหนี้เก่าและไม่สร้างหนี้ใหม่นะครับ มีที่อยู่เป็นของตนเองจะเป็นห้องหรือเป็นบ้านก็ได้เพราะคนเรานั้นต้องมีโลกส่วนตัวนะครับ เรียนรู้เทคโนโลยีและรับรู้ข่าวสารใหม่ๆอยู่เสมอจะทำให้เราไม่บื้อรู้เท่าทันโลกในปัจจุบันซึ่งเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากพูดคุยกับลูกหลานนะครับรับฟังเขาด้วยไม่ใช่ให้เขาฟังแต่เรื่องของเรานะครับต้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันอยู่เสมอเพื่อนที่ดีไม่ต้องมีเยอะหากเพื่อนเรื่องเยอะก็ไม่ต้องมีก็ได้ ฝึกคิดบวกเลิกอารมณ์ร้อนเลิกปากร้ายขาเมานินทาอาจจะหมดวัยที่คนอื่นเขาจะให้อภัยเราไปแล้วนะครับเพราะคุณจะไม่น่าเอ็นดูเหมือนตอนที่เป็นหนุ่มๆสาวๆนะครับยิ้มให้มากๆโกรธให้น้อยๆหัวเราะให้มากไว้ก่อนนะครับ อภัยให้กันตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เพราะอีกไม่ช้าก็ต้องแยกย้ายลาโลกกันไปแล้วยังแข็งแรงจงรีบออกไปใช้ชีวิตซะไปหาเพื่อนชวนกันไปเที่ยวเพราะประสบการณ์จะติดตามตัวคุณไปจนวันสุดท้ายใครก็ขโมยตัวตนของคุณไปไม่ได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับฟังมาถึงตรงนี้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ